สวัสดีครับ พบกับเสกสำเพ็ง ตามเคยนะครับ <coughs> วันนี้ก็มีเข็มขัด เข้ามาใหม่นะครับ นะ ก็คือที่ผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับ เราดูแค่ภาพเราดูไม่ออกนะครับ ก็เลยมา พูดให้ฟัง ว่ามันดียังไงนะครับตัวเนี้ย สายหุ้มมานี่ก็อย่างดีนะครับ เซฟเข็มขัดได้ดีไม่เป็นรอยนะครับ คืองานดี งานดีเขาก็จะใส่ซองอย่างเงี้ยมาให้นะครับ ให้ดูหัวน้ำหนักหัวเอ้ยโทษทีโทษที หัวนี่อย่างดีนะครับ สายนี่อย่างดี ให้ดูชัด ท้อง สวยมากครับ งานนี้เป็นงานแพงนะครับ งานแพง ปกติคืองานแพงทีนี้ ผมเอามาขายในราคาถูกกว่านะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปเหมาจากโรงงานมานะครับ เข็มขัดตัวเนี้ย มีเป็นงานออเดอร์จากลูกค้าสั่งจากโรงงานนะครับ มี3สี ก็คือส่วนมากก็จะเป็นสีดำน้ำตาลเข้มแล้วก็สีแทนนะครับ ทีนี้ไอ้คนสั่งเขาไปยกเลิกสีดำ โรงงานเขาทำมาแล้ว แล้วเขาไม่เอาสีดำใช่ไหมทีนี้โรงงานก็เลย เอามาเซลล์ ติดต่อผมโดยตรงแล้วก็มาเซลล์ให้ผมผมก็เลยตัดสินใจเอานะครับ ได้ราคา ที่ถูกกว่าราคาปกตินะครับ งานใหม่สดนะครับ ไม่ใช่ว่างาน เก่าแล้วมาเซลล์นะครับ คืองานใหม่ๆเลยที่ลูกค้าเขาไม่เอานะครับ ผมก็เลยไปเหมามา จำนวนเยอะครับ ทีนี้ ไอ หัวเนี่ยมีประมาณ5แบบนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยสายเหมือนกันหมดเลย ให้ดูคร่าวๆนี่น่าจะครบ5แบบ กี้หยิบมา อ๋อนี่มันซ้ำกัน อันนี้มันซ้ำกันนะครับ แต่ที่จริงแล้วมี5แบบ5หัว น้ำหนักอย่างดีนะครับ ภาพที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้ที่โพสต์ในไลน์หรือว่า ในเฟซก็ตามนะครับ เราเห็นแค่ภาพนิ่งเราไม่รู้ว่า หลังมันเป็นยังไง ท้องมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ดูชัดๆนะครับ โอเคทีนี้ถ้าใครสนใจสั่งซื้อไปขายนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับเสกสำเพ็งเดี๋ยวผมจะให้ ID Line ไว้ กับ Facebook นะครับ Facebook ก็ ลอง search เข้าไปดูครับเสกสำเพ็ง ก็จะขึ้นเลยนะครับ Facebook โอเค ก็ติดตามไปเรื่อยนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่ ถ้าแชร์ได้ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจ แล้วก็ นั่นแหละครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมา เสกสำเพ็งยินดีบริการครับ สวัสดีครับ